สาวเต้นบนเก้าอี้กลางร้านชาบูโซเชียลรับไม่ได้เรียกได้ว่าเป็นกระแสวิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก ชาวโซเชียลรับไม่ได้หนุ่มสาวขึ้นเต้นบนเก้าอี้ในร้านชาบูดัง และนำคลิปโพสต์ลง tiktok กลายเป็นดราม่าเหมาะสมหรือไม่สำหรับเรื่องนี้เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม65 ข่าวสดออนไลน์ได้คุยกับคุณแป้งอายุ 25 ปีเจ้าของคลิปเปิดใจกับข่าวสดที่แรกเล่าว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาเวลาประมาณ 5 นาฬิกา ตนกับเพื่อนกลับมาจากไปเที่ยวดื่มสังสรรค์กันมา เลยแวะกินชาบูกันต่อเป็นช่วงที่ร้านใกล้ปิดแล้วเหลือพวกตนนั่งกินอยู่โต๊ะเดียว ซึ่งก็รู้จักกับพนักงานในร้านอยู่แล้ว ด้วยความที่อารมณ์ความสนุกยังค้างอยู่ จึงลุกขึ้นเต้นกับเพื่อนบนเก้าอี้ โดยลำโพงที่เปิดเพลงเป็นของที่ร้าน พอเพื่อนถ่ายคลิปนี้แท็กมาในไอจีตนเลยนำคลิปมาโพสต์ใน tiktok เห็นว่าคลิปนี้สนุกดี ไม่ได้คิดว่าจะกลายเป็นดราม่าเพราะตนไม่ใช่คนดัง ตอนที่โพสต์คลิปยังไม่ได้นึกถึงความเหมาะสม หรือว่าไม่ควรทำแป้งกล่าวอีกว่าพอกลายเป็นดราม่าตนก็ได้ชี้แจงอธิบายและได้ขอโทษไปแล้วแต่มีมาคนคอมเมนต์ว่าลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน และหนักสุดถึงขั้นทักมาว่าอยู่ไหน เดี๋ยวจะตามไปทำถึงที่ตนคิดว่ารุนแรงเกินไปทำให้เสียหายจึงแจ้งความดำเนินคดีฟ้องกับคนพวกนี้ ซึ่งใครที่คอมเมนต์วิจารณ์หรือเตือนดีๆตนยินดีรับฟังอยู่แล้ว ไม่เคยตอบโต้กลับคุณแป้งกล่าวอีกว่าตอนนี้แจ้งความไปแล้ว 5 คนที่มาคอมเมนต์ทำให้เสียหายและคนที่นำคลิปไปเผยแพร่โดยไม่อนุญาตสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนไม่ได้สร้างคอนเทนต์ไม่ได้อยากดัง อยากจะขอโทษกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมตนไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มองในด้านไม่ดี